ศาลสั่งจำคุกนางสุดาทิพย์ม่วงนวล ห้า ปี โดยไม่รอลงอาญากรณีที่แอบอ้างเบื้องสูงในการประมูลน้ำพริกและเครื่องเคียง แต่ว่าจำเลยรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่ง ศาลอาญานัดสอบปากคำนางสุดาทิพย์ม่วงนวลในความผิดฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนื่องจากช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำเลยได้จัดหาอาหารจำพวกน้ำพริกพร้อมเครื่องเคียงโดยเป็นผู้ผูกขาดกิจการไม่ผ่านการประมูลตามขั้นตอน อีกทั้งยังแอบอ้างเบื้องสูงทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติยศ ซึ่งจำเลยให้การรับสารภาพไม่ขอต่อสู้คดี ศาลจึงตัดสินว่าจำเลยกระทำผิดฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์จริง พิพากษาจำคุก ห้า ปี แต่จำเลยรับสารภาพ จึงลดโทษกึ่งหนึ่ง เป็นจำคุก สอง ปี หก เดือนโดยไม่รอลงอาญา ขณะที่นายบันเทิง เนมีแสน ชาวจังหวัดราชบุรี ได้เข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน กองบังคับการกองปราบปราม ขอให้ดำเนินคดีกับนายเอกชัย หรือว่า เอฟ พลอยหิน หลังหลอกลวงว่าใกล้ชิดกับสถาบันเบื้องสูง สามารถช่วยเหลือบุตรชายให้พ้นจากความผิดในคดียาเสพติดได้ โดยขอเงินค่าตอบแทน หนึ่งล้านสามแสนบาท แต่ว่าเมื่อรับเงินไปแล้วไม่ได้ทำตามที่ตกลงกันไว้ โดยเหตุเกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดตำรวจจะเร่งดำเนินคดีโดยเร็ว เนื่องจากพบว่านายเอกชัยเป็นหนึ่งในเครือข่ายของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง คาดว่าจะออกหมายจับได้ในเร็วๆนี้